เครื่องวัดก๊าซ JRL-BIO4 มาเป็นกล่องอลูมิเนียมนะครับ แพ็คมาในกล่องอลูมิเนียมข้างในจะประกอบด้วย ตัว Calibration Test แล้วก็คู่มือ ตัววัดก๊าซ 1 ตัว ก็สายชาร์จ กับตัว อะแดปเตอร์ชาร์จ สายชาร์จจะมี 2 เส้นนะครับสำหรับชาร์จเครื่องวัดก๊าซกับชาร์จ ตัวปั๊มลม ก็สายซิลิโคนต่อสายลม ตัวนี้ฝาครอบสำหรับครอบกับตัว เครื่องวัด ตัวนี้จะเป็นปั๊มลมนะครับ มีสายซิลิโคนให้แล้วก็มี ท่อลมเป็นสแตนเลส เดี๋ยวมาดูการใช้งานกันต่อไป เครื่องวัดก๊าซ JRL-BIO4 นะครับ ตัวเครื่องจะมี ขนาดกระทัดรัด มีหน้าจอการแสดงผลปุ่มควบคุม แล้วก็ช่องสำหรับวัดก๊าซ 4 ชนิด มีมีเทน ออกซิเจน ไฮโดรเจนซัลไฟด์ แล้วก็แอมโมเนีย ค่าที่วัดได้ มีเทนจะมีค่า 0 ถึง 100% by volume ออกซิเจนจะอยู่ที่ 0 ถึง 30% by volume ตัวไฮโดรเจนซัลไฟด์ก็ 0 ถึง 100 ppm แอมโมเนีย 0 ถึง 100 ppm ด้านหลังจะมีตัวคลิปสำหรับ หนีบกับเข็มขัดหรือว่าแขวน ส่วนตรงท้ายนี้จะเป็นช่องสำหรับ เสียบชาร์จ แบตเตอรี่ ด้วย USB Type C การ ใช้งานตัวเครื่อง เริ่มจากการเปิดเครื่องนะครับ ให้กดปุ่ม power ค้างไว้ จนกว่าจะมีบูตโลโก้ขึ้นมา หลังจากเริ่มบูตให้รอประมาณ 30 วินาที เครื่องจะทำการตรวจสอบสถานะตัวเองและทำการ warm up ตัว เซ็นเซอร์ต่างๆ ให้พร้อมใช้งาน เมื่อ บูตเครื่องเสร็จแล้วหน้าจอจะโชว์ ค่าที่วัดได้ของก๊าซแต่ชนิด การกดลูกศร ขึ้นหรือลง จะเป็นการดูรายละเอียด ของ ก๊าซแต่ละชนิดเป็น รูปแบบของกราฟ สามารถกดลูกศรขึ้นหรือลงเพื่อเลื่อนไปเลื่อนมาได้ หากมีการต้องการตั้งค่าต่างๆ หรือเซตค่า alarm ของตัวเครื่อง ก็จะต้องเข้าไปที่เมนูโดยการคลิกที่ปุ่ม power 1 ครั้ง จะขึ้นให้ใส่ password สำหรับเข้าสู่เมนูการตั้งค่าต่างๆ password ตัวนี้จะเป็น 1 2 3 1 1 เลข 1 4 ตัว ให้กดลูกศรขึ้นหรือลง ให้เป็นเลข 1 แล้วก็กดปุ่ม คลิกที่ปุ่ม power 1 ครั้งเพื่อเลื่อนหลัก แล้วให้ใส่ตัวเลขในแต่ละหลักให้ครบ เมื่อครบทั้ง 4 หลักแล้วกดคลิก ที่ปุ่มเมนูเป็นปุ่ม power อีกครั้งหนึ่ง จะเข้าสู่เมนูการตั้งค่าต่างๆ จะมีการตั้งค่า เซตค่า alarm ตัว CSX set สำหรับเซตค่า alarm หรือตั้งค่าต่างๆของเซนเซอร์ Time Set ใช้สำหรับตั้งค่าเวลาของตัวเครื่อง System Set SYS Set นี่จะใช้สำหรับ การตั้งค่าการแสดงผล ของตัวเครื่องแสดงผลก๊าซหรือว่าปรับความสว่าง Alarm Record จะเป็นการดู alarm ที่ถูกบันทึกไว้ว่ามี alarm ช่วงเวลาไหนบ้างเป็น alarm จากอะไร Zero Set สำหรับตั้งค่า Zero เมื่อ การวัดก๊าซ ไม่เป็นศูนย์ Span Set จะเป็นการ calibrate ค่าก๊าซตัวเครื่อง ซึ่งเมนูนี้อาจจะต้องใช้ ตัวก๊าซมาตรฐานในการทำงาน อัปโหลด ตัวอัปโหลดนี้จะเป็น option ยังไม่สามารถใช้ได้ History Record จะเป็นการดูการ Record ก๊าซของทั้ง 4 ช่องในแต่ละเวลา Factory Reset จะเป็นการ รีเซ็ตค่าเครื่องสู่การตั้งค่าโรงงานใช้ในกรณีที่ การตั้งค่าแล้วเกิด Error หรือว่า ตัวเครื่องมี Error ต่างๆเกิดขึ้น BT and Wi-Fi ก็คือ Bluetooth and Wi-Fi อันนี้ก็เป็น option ไม่สามารถใช้งานได้ การออกจากตัวเมนูก็จะกดปุ่ม Power คลิก 1 ครั้ง อันนี้เป็นการเข้าค่า ออกก่อนตึ๊บ ออกจากเมนูกดปุ่ม power ค้าง ประมาณ 3 วินาที จะกลับเข้าสู่หน้าเมนูหลัก หน้าเมนูหลักจะโชว์ค่าที่วัดได้ เมื่อต้องการเลิก ใช้งานตัวเครื่อง การปิดเครื่องก็ทำได้โดยการกดปุ่ม power ค้างไว้ จนกว่าเครื่องจะดับไปเอง เสร็จสิ้นการใช้งานตัวเครื่อง เมนูการตั้งค่าเกี่ยวกับการวัด เมนูแรกจะเป็นตัว CSX Set เข้าไปสู่เมนูก็กดปุ่ม Enter เพื่อเข้าไป หน้าจอจะโชว์ ตัวเซ็นเซอร์ทั้ง 4 ตัวแต่ละ Channel แต่ Channel นี้มัน fix อยู่นะครับ ไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้ ถ้าต้องการปรับเปลี่ยนค่าให้กดปุ่ม ตัว power ครั้งหนึ่ง จะมีไฮไลท์ อยู่ แต่ละช่อง ตัวช่องเริ่มจากช่องที่ 1 ลงมาถึงช่องที่ 4 ตัวนี้เป็นค่าจากโรงงาน เป็นค่า fix ค่ามาเลย ไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ตัวที่สามารถปรับเปลี่ยนได้จะมีค่า alarm 1 กับ alarm 2 alarm 1 จะเป็น low alarm ส่วน alarm 2 เป็น high alarm สามารถปรับเปลี่ยนค่าได้ หากต้องการปรับเปลี่ยนก็แค่เลือกไฮไลท์มาตรงช่องที่จะปรับเปลี่ยน อันนี้ผมขอปรับเปลี่ยนเป็น high alarm นะ แล้วกดปุ่ม power เป็นแบบคลิก 2 ครั้ง จะเข้าสู่หน้า คีย์ข้อมูล อันนี้จะปรับเปลี่ยนเป็น 2.50 เลื่อนลูกศรขึ้นลง เพื่อเลือกตัวเลขที่ต้องการ อันนี้เลือกเป็น 2 แล้วก็กดปุ่ม power ครั้งหนึ่งเพื่อเลือก แล้วกดลูกศร ไปเลือก ช่องต่อไปจะเป็นจุด แล้วก็ ไปที่เลข 5 แล้วก็ลงมาที่เลข 0 เมื่อได้ค่าแล้วให้เลื่อนไปที่ ลูกศร กาถูก กด Enter เป็นการปรับเปลี่ยนที่เสร็จแล้ว ก็กดปุ่ม ลูกศรลง ไปที่ Save ค่า แล้วก็กดปุ่ม Power เพื่อ Enter เป็นการสิ้นสุดการเซตค่า ส่วน Channel 2 3 4 การตั้งค่า เหมือนกัน ต่อไปเป็นเมนูการเซตค่า เวลาของตัวเครื่อง มาที่ เลือกที่เมนู Time Set แล้วกด ปุ่ม Power เพื่อเข้าไป จะมีหน้าจอโชว์เป็น ดูจากไฮไลท์นะครับ จะเป็นตัว ปีคริสตศักราช แล้วก็เดือน แล้วก็วันที่ อันนี้จะเป็นชั่วโมง นาที วินาที การปรับเปลี่ยนนะครับ สมมุติจะปรับเปลี่ยนตัวชั่วโมงนะครับ จะปรับเปลี่ยนตัวไหนก่อนก็ได้ อันนี้ปรับเปลี่ยนขอปรับเปลี่ยนตัวชั่วโมงเป็นตัวอย่าง ให้ไฮไลท์มาที่ตัวที่จะต้องการปรับเปลี่ยน แล้วกด ปุ่ม power ค้างไว้ประมาณ 2 วินาที แล้วปล่อย แล้วกดลูกศรขึ้นลงเพื่อเลือกปรับเปลี่ยน เมื่อได้แล้วกดปุ่ม power ค้างคลิก1ที เป็นการออก แล้วเลื่อนไปปรับเปลี่ยนอันต่อไปได้ เมื่อปรับเปลี่ยนเสร็จแล้วก็กดปุ่มลูกศร วนมาถึงการเซฟ กดปุ่ม power ครั้งหนึ่งเพื่อเซฟค่า เป็นการเสร็จสิ้นการตั้งค่าเวลาของตัวเครื่อง ต่อไปเมนู การตั้งค่า System Set ไปที่ SYS Set กดปุ่ม Power เพื่อเข้า Enter เข้าไปใน เมนูนะครับ ตัวนี้จะมีการ ตั้งค่าว่าให้โชว์ ค่า วัดก๊าซ Channel ไหนบ้าง อันนี้เราก็เลือกทั้ง 4 เลย ก็ไม่มีการปรับเปลี่ยน ภาษาจะมีภาษาจีนและภาษาไทย ภาษาอังกฤษ อันนี้เราเลือกเป็นอังกฤษไว้ แล้วก็ปรับได้อีกอย่างคือตัวค่าความสว่าง อันไหนที่จะต้องการปรับก็ กดลูกศรให้ไฮไลท์ไปอยู่ที่ตัวนั้น สมมุติอันนี้ปรับค่าความสว่างนะครับ ให้ไฮไลท์ไปอยู่ที่ตัวมัน แล้วกดปุ่ม power คลิก1ที แล้วกดปุ่มลูกศรเพื่อปรับเปลี่ยนค่า อันนี้เป็นการปรับค่าความสว่างให้สุดเลย เสร็จแล้วเมื่อได้ค่าแล้วกดปุ่ม power คลิกอีกทีหนึ่ง เพื่อออก แล้วก็กดปุ่มลูกศรเลื่อนขึ้นลง ไปที่ Save แล้วก็กดปุ่ม power ค้างทีหนึ่ง จะออกมาหน้าเมนูหลักเป็นการเสร็จ สิ้น System Set เมนูต่อไป Alarm Record เลื่อน กดลูกศรลงเลื่อนมาที่ Alarm Record แล้วกด คลิกทีหนึ่ง เข้าสู่หน้า Alarm Record ตัวนี้จะ บอกว่ามี Alarm กี่ตัว จะเป็นค่า 0001 11 12 13 อันนี้อยู่ที่ Alarm ที่สามารถ Record มาได้ อันนี้ยังไม่มี Alarm Record เลยมีแค่ 00 คือ 1 ค่า ถ้ามีหลายค่าสามารถกดลูกศรขึ้นลงเพื่อดู Alarm ค่าต่างๆได้ ถ้าต้องการออกจากหน้า Alarm Record ก็กดปุ่ม คลิกทีหนึ่ง ก็จะออกสู่หน้าเมนูหลัก เมนูต่อไป Zero Set Zero Set นี่ใช้สำหรับ ตั้งค่า Zero ของก๊าซที่ต้องการวัด ในกรณีที่ เซ็นเซอร์ ได้รับก๊าซเป็นเวลานานเกินไป อาจจะทำให้ไม่ลงสู่ศูนย์ จำเป็นจะต้องทำการ Zero Set แต่ต้องมั่นใจว่าบริเวณที่เราทำการ Zero Set ก๊าซตัวนั้นจะต้องเป็นศูนย์จริงๆ การทำงานจะทำโดยการกดลูกศร เป็นไฮไลท์เลือกที่ตัวก๊าซและกดคลิกหนึ่งครั้ง กดลูกศรลงมาเลือกก๊าซที่ต้องการ zero เสร็จแล้วก็กด save จะทำการ zero ก๊าซตัวนั้น เมื่อ save เสร็จแล้วจะออกสู่หน้าหลัก อันนี้ขอ cancel ไปก่อน เพราะตัวค่า calibrate ยังตรงอยู่ แล้วก็กด ปุ่มคลิกครั้งหนึ่งเพื่อออกมาสู่เมนูหลัก เมนูต่อไป Span Set Span Set นี้จะเป็นการ Calibration ตัว วัดก๊าซ จำเป็นจะต้องมีตัว ก๊าซที่เป็นก๊าซมาตรฐานมา เปรียบเทียบถึงจะทำการ calibrate ได้ การใช้งานก็คล้ายๆกับตัว Zero Set ให้เลือกก๊าซช่องที่ต้องการ calibrate เสร็จแล้วก็ทำการใส่ค่าก๊าซที่ปรับเทียบ แล้วก็ทำการเซฟ อันนี้ทำการ calibrate มาจากโรงงานแล้วขอ cancel ข้ามไปก่อนนะครับ ถ้าไม่มีปัญหาจริงๆ ก็ไม่ควรจะมาปรับเปลี่ยนตัว calibrate นะครับเมนูต่อไปจะเป็นการดู History ที่ได้ทำการบันทึกไว้ มาที่ History Record แล้วกดปุ่ม Power Click 1 ครั้ง จะเข้าสู่หน้า History Record การ Record จะ Record เป็นเวลา วันที่เวลา แล้วก็ก๊าซแต่ละชนิดมีค่าที่เท่าไหร่ การดูจะมีตัวเลขอยู่ว่า Record มีอยู่ Record ที่เท่าไหร่ สู่ Record สุดท้ายอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้ Record สุดท้ายอยู่ที่ 282 Record อันนี้เป็นค่าสุดท้าย ถ้าเกิดจะดูค่าก่อนหน้านั้นให้เลื่อนลูกศรขึ้นลงเพื่อเลือก Record ที่ต้องการดูค่า ตัวหมายเลข Record ด้านหน้าจะเปลี่ยนไปตามข้อมูลการ Record เมื่อต้องการออกจากหน้า History Record ก็กดปุ่ม Power คลิกครั้งหนึ่ง ก็จะกลับเข้าสู่หน้า Main Menu เหมือนเดิมนะครับเมนูต่อไปเมนู Factory Set เลื่อนลูกศรมาที่ Factory Set Reset นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งที่ปุ่ม Power จะเข้าสู่การ Factory Reset ซึ่งจะต้องใช้ Password ในการ Reset การ Reset เป็น Factory นี้ ควรทำเมื่อมีการตั้งค่าต่างๆแล้วจำไม่ได้หรือมีค่าผิดเพี้ยนของระบบ ไม่สามารถแก้ไขได้ ให้ทำการ Factory Reset โดยเข้ามาแล้วให้ใส่ Password สำหรับการ Reset Password จะเป็น 5 6 5 6 แล้วกด กาถูกนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง ระบบจะทำการรีเซ็ตรอสักครู่ เมื่อรีเซ็ตเสร็จก็จะกลับสู่หน้า การวัดก๊าซหน้าหลัก ปั๊มลมสำหรับเครื่องวัดก๊าซนะครับ ตัวปั๊มนี้จะมีตัวปั๊มแล้วก็มี ท่อ sampling ท่อนี้จะเสียบเข้ากับตัวทางเข้าของปั๊มลมนะครับ ส่วนด้านท้าย นี้จะเสียบเข้ากับสายซิลิโคน ซึ่งมีไปให้ หนึ่งฝั่งเสียบเข้ากับตัว ปั๊มนะครับขาออก แล้วก็ สายอีกด้านหนึ่ง เสียบเข้ากับฝาครอบ ชุดวัดก๊าซนะครับ แล้วก็การใช้งานก็เอาไปครอบไว้ที่ชุดวัดก๊าซตรงนี้ มันจะปั๊มลมเข้ามาผ่านตัวเซ็นเซอร์เพื่อวัดค่า การใช้งานตัว ปั๊มนะครับ มีอยู่ 3 ปุ่ม ปุ่มนี้ จะใช้สำหรับ ดูสถานะการทำงาน ปุ่มนี้เป็นปุ่มเปิดปิด power ส่วนปุ่มนี้เป็นการเปิดปิด ลม การเปิดเครื่องก็กดปุ่ม power ค้างไว้นะครับ จนเสียงปั๊มทำงานแล้วก็ปล่อย สถานะพัดลมจะ on เราสามารถเปิดปิดได้คือกดปุ่มด้านขวามือ เป็น on และ off พัดลม ส่วนปุ่มด้านซ้ายมือ จะดูสถานะแบตเตอรี่ แล้วก็สถานะพัดลม เมื่อต้องการปิดเครื่องก็กดปุ่ม power ค้างไว้เหมือนเดิม ขึ้นชัตดาวน์แล้วก็ปล่อยมันจะดับเอาเองครับ